คุณครับคุณทำเงินตกครับ คุณครับ
เฮ้ย เงินจริงนี่หว่า
คุณครับ คุณทำเงินตกครับ
เงินที่ไหนนกต่างหากนกจะบิน
คุณครับมันไม่ใช่นกนะครับ มันคือเงินจริงๆครับ
นก นกสวย
เฮ้ย คนบ้าเขาไม่รู้เรื่องหรอก ฉันว่าเราเก็บเงินแล้วมาแบ่งกันดีกว่าไหม ดูแล้วน่าจะหลายหมื่นอยู่นะเว้ย
ไม่ได้นะบิว นี่อาจเป็นเงินของญาติพี่น้องเขาก็ได้ เดี๋ยวน้องเขาจะโดนดุเอานะ
งั้นก็แล้วแต่แกนะเว้ย ฉันไปละ
อืมหิวข้าว หิว
แม่ค้าครับ ข้าวกล่องกล่องละเท่าไหร่ครับ
กล่องละสี่สิบห้าบาทค่ะ
ช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมเหลือตังค์อยู่แค่สี่สิบบาทเอง
ลดไม่ได้หรอก ในมือน้องก็มีเงินตั้งเยอะ จ่ายมาเถอะเจมีทอน
มันไม่ใช่เงินของผมครับ เป็นเงินของน้องเขาครับ
อยากกินข้าว หิวข้าว
เอาอีกแล้วนะ คุณแนนลูกเจ้าของตึก เอาเงินพ่อมาโยนเล่นอีกแล้วนะ
จริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะตามเอาเงินมาให้ครบนะครับ นี่ครับค่าข้าว
แกทำอะไรของแกวะ คืนมาด้วย
ฉันก็จะเอาเงินไปคืนน้องเขาไง
คนบ้าที่ไหนใช้เงินเป็นวะเอาคืนมา
ไม่ได้ เงินไม่เจ้าของ ฉันจะเอาเงินไปคืนน้องเขา บิวแกทำอะไรของแกวะ
อยู่ในห้องนี้ไปก่อนนะเพื่อน ไว้ฉันสัมภาษณ์เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยแกค่อยออกมาแล้วกัน
บิว
พี่คนหล่ออยู่ไหน พี่คนหล่อใจดีไปไหนแล้ว
อ๋อพี่คนหล่อเหรออ่าเพิ่งออกไปข้างนอกเมื่อกี้ไปตามเร็ว
เหรอ
ใช่ใช่
อยู่ไหนพี่คนหล่อพี่คนหล่ออยู่ไหน พี่คนหล่อ
คุณบิวคะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณคือประธานบริษัทเหรอครับ แล้วเมื่อกี้ นี่ครับเงินคุณ ผมคืนให้หมดเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่คุณคืนเงินให้ฉัน แต่วันนี้ฉันต้องขอบอกคุณว่า คุณสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่าน เสียใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คุณยังไม่ได้สัมภาษณ์ผมเลยนะครับแล้วทำไมผมถึงไม่ผ่าน อีกอย่างผมจบตั้งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ
บริษัทของฉันไม่ได้ต้องการคนที่จบเกียรตินิยม แต่ต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์ เงินแค่ไม่กี่บาทคุณยังทำร้ายเพื่อนของคุณได้ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะคะ เงินทองไม่คงที่ แต่คุณความดีนั้นคงทน เชิญคุณออกไปได้แล้วค่ะ
แกใช่ไหมวะที่เอาเรื่องทั้งหมดไปฟ้องท่านประธาน
เปล่านะเว้ย ฉันก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน ว่าน้องเขาคือท่านประธาน
ถ้าไม่ใช่แก แล้วมันจะเป็นใครวะ
เป็นฉันเองค่ะ ที่ติดกล้องดูการทดสอบของพวกคุณ คุณเฟิร์สคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เชิญคุณเข้ามานั่งก่อนค่ะ ส่วนคุณคุณบิว เชิญคุณออกไปได้แล้วค่ะ
ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ เป็นผมเองที่อ่อนแอ ยอมเขามาโดยตลอด เลยทำให้เขาแสดงนิสัยไม่ดีออกมา ผมขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณเฟิร์สรู้ไหมคะ ว่าการรักษาจิตใจที่ดีงาม เอาไว้ในโลกที่โหดร้ายนั้น มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความเข้มแข็งที่แท้จริงต่างหาก บริษัทของเรายินดีต้อนรับคนที่เข้มแข็งอย่างคุณเฟิร์สนะคะ
ขอบคุณนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับ